อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ แต่ต้องโควิด ไปไหนไม่ได้เลย คิดแล้วเต้าใจ สุดท้ายต้องกินข้าวไข่เจียว
เพื่อนเราชวนไปกินหมูกระทะ เพราะที่ร้านมีโปรโมชั่นมา2จ่าย1เพื่อนเราจะจ่ายเงินให้เราด้วยอะ แค่เราไปเป็นเพื่อนเท่านั้นเอง แต่ร้านเนี้ยอยู่ไกลจากบ้านตั้ง7 กิโลเมตร เอาไงดีนะ ไปสิคะ รออะไร ของฟรีไม่ได้มีบ่อยๆ แล้วเราก็อยากกินอยู่พอดีเลย ต้องถามแม่ดูก่อนนะ ว่าจะให้ไปไหม ช่วงนี้โรคโควิด -19 กำลังระบาดด้วยสิ แม่ไม่อยากให้ออกไปไหน แต่ถ้าแม่ให้ไปก็จะไป ไม่ไปหรอก เพราะช่วงเนี้ยโรคโควิด -19 กำลังระบาด กลัวว่าถ้าออกไปข้างนอกแล้ว จะรับเชื้อเข้ามาแพร่กระจายให้คนใกล้ชิด